เต้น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 ผมมีของเล่นใหม่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ อันนี้ของเล่นใหม่ ถ้าถามว่านิ้วไปโดนอะไรมานะครับ ก็คือนิ้วมันลอกนะครับ นิ้วมันลอกครับ มันทำการบ้านไม่ได้ มันก็เลยลอกเฮ้ย มาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือหม่าล่าหม้อไฟของแม่พิมพ์นะ หรือว่าพิมพ์ EI พิมพ์ EI นะผมไม่อยากเปิดโลโก้มากนะครับเปิดโลโก้ได้แต่ว่าจะไม่เปิด contact ให้แล้วกันนะครับ ว่าไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าแม่พิมพ์ EI อยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมานะครับนะนะอันนี้ก็คือของพิมพ์ EI นะครับหม้อไฟหม่าล่าหม้อไฟนะครับ แม่อิมนะเส้นหนึบต้นตำรับเสฉวนเลยนะครับนะ เนี่ยมาดูรอบๆกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็จะมีเขียนนี่เส้นหนึบกี่กรัมกี่กรัมระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ3 เดือนนะเก็บรักษาได้3 เดือนครับซึ่งตัวเนี้ยความพิเศษของมันอยู่ตรงที่มันสามารถอุ่นตัวเองได้เว้ย สามารถอุ่นตัวเองได้มาดูกันอุ่นยังไงนะครับนะก็อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้จะอร่อยไหมมาดูกันนะ ขอเปิดแป๊บซึ่งผมเปิดให้ดูไม่ได้ครับแต่ว่าผมก็จะใช้มีดเนี่ยค่อยๆแซะพลาสติกออกมา พอแกะพลาสติกออกมาปุ๊บอันนี้พลาสติกนะครับมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะนี่หม้อไฟก็ถือว่าสวยนะถือว่าสวยนะอันนี้ราคาจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่รู้สึกจะ300มั้งนะก็ไม่ถูก <laughs> ไม่ถูกแล้วกันนะ <laughs> พูดว่าไม่ถูกแล้วกันนะครับพูดแพงไม่ได้นะมันไม่ถูกแล้วกันนะครับโอเคซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหม่าล่านะต้นตำรับเสฉวนเลยนะแสดงว่าแบบคือ หม่าล่าที่ทุกคนกินกันอ่ะมันจะมีรสชาติที่แบบเป็นไทยๆเว้ยแต่หม่าล่าของจริงเลยนะมันจะมีรสชาติที่แตกต่างออกไปเยอะมากแหละเอาง่ายๆคือคนไทยกินลิ้นเอียงอ่ะ <laughs> กินลิ้นเอียงอ่ะไอสัตว์ถ้าเกิดมึงไปกินแบบหม่าล่าจริงๆอ่ะมึงกินลิ้นเอียงผมบอกเลยนะซึ่งมาดูกันว่าอันนี้คือหม่าล่าต้นตำรับจริงๆไหมนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนจีนนะครับเป็นคนจีนแท้เลยนะผมได้กินหม่าล่าที่แบบเป็นต้นตำรับบ่อยมากนะครับนะสำหรับใครที่เคยกินหม่าล่าต้นตำรับจริงๆจะรู้ว่ามันลิ้นเอียงยังไงนะครับนะอ่ะมาดูกันว่าอันนี้มันจะถึงพริกถึงขิงไหมอันนี้มีวิธีอยู่นะครับวิธีรับประทานนะก็ถอดออกมาปุ๊บใส่ของใส่ของใส่น้ำใส่น้ำข้างล่างแล้วมันก็เดือดเดือดนะครับนะโอเคได้เลยเดี๋ยวจัดการให้นะครับนะโอเคนี่แกะซองออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้เปิด unboxing นี่มันก็จะมีอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบหน่อไม้ปะหน่อไม้หรือเส้นวะรู้สึกจะเป็นเส้นนะคนกินหม่าล่าครับคนจีนที่ชอบกินหม่าล่าจะรู้กันดีนะครับอันนี้เป็นเส้นดึบๆนะเป็นเส้นดึบๆนะเอาไว้กินกับหม่าล่าเข้ากันมากเลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นน้ำซอสปะเอ้ยไม่ใช่มันเป็นเห็ดปะเห็ดจับดูเหมือนเห็ดนะครับนั่นน่าจะเป็นเห็ดนะ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อนะครับนะน่าจะเป็นเนื้อไม่ก็เส้นนะดูอ่ะนี่อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงนะครับมาวิจัยด้วยกันพูดเป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะหม่าล่าจริงๆต้องเป็นแบบนี้นะครับหม่าล่าจริงๆต้องเป็นแบบนี้นะครับใครไปเห็นหม่าล่าที่เป็นผงใส่น้ำนะอย่าไปเชื่อหม่าล่ามันมี2แบบนะครับมีแบบที่กินแบบเปล่าๆเช่นแบบจิ้มกินจิ้มเนื้อที่เขาย่างกินอ่ะกับแบบนี้นะครับก็คือกินแบบน้ำใครเห็นร้านไหนเอาผงหม่าล่าเทใส่น้ำทำเป็นชาบูแดกมึงเดินไปต่อยเดินไปต่อยเลยนะ มันไม่ใช่ต้นตำรับนะครับต้นตำรับต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีน้ำมันหม่าล่าต้องมีพริกหม่าล่าอย่างนี้นะครับถือว่าได้ผลไม่ใช่ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแม่พิมพ์นะครับโอเคเลยกูดกูดจากใจคนจีนครับถูกต้องถูกต้นตำรับอ่ะเขาบอกว่าข้างในจะมี นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบถุงความร้อนนะครับอันนี้มันข้างในมันจะเป็นสารเคมีนะครับเมื่อโดนน้ำปุ๊บมันจะเกิดความร้อนนะครับปุ๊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 บเลยนะแล้วมันก็จะทำให้อุ่นเนี่ยอุ่นไอ้พวกเนี้ยจนกลายเป็นหม่าล่าของเราได้นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีช้อนส้อมแถมมานะโอเค ได้เดี๋ยวผมขอตัวใส่ทุกอย่างไว้ข้างในก่อนนะครับนะนี่ครับถุงความร้อนจะหน้าตาแบบนี้เห็นปะเห็นปะนะครับนะมันก็จะนุ่มๆหน่อยอย่าเอาไปกินครับอย่าเอาไปกินอย่าเอาเข้าปากนะครับอย่าเอาเข้าปากมันเป็นสารเคมีครับบอกไว้ก่อนสารเคมีครับอันตรายมากเขาบอกว่ามันมีความร้อนได้เท่าไหร่วะอาจจะ1,000 องศาเลยปะนะอาจจะ1,000 องศาเลยนะคือมันร้อนมากครับถึงปะวะน่าจะไม่ถึงมั้งถ้า1,000 องศาถ้วยนี้ก็คงจะเหลวไปแล้ว <laughs> น่าจะประมาณแบบหลายร้อยองศานะครับนะสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับนะร้อนมากนะต้องระวังนะ นะแล้วก็แค่ใส่น้ำลงไปนะครับแต่ก่อนหน้านี้เราต้อง ใส่วัตถุดิบของเราลงไปในถ้วยเฮี้ยนี่ก่อนนะครับมีโอ้โหเศษไม่น่ากิน <laughs> เศษน้ำมันมันดูเหมือน <laughs> พูดไม่ได้ครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับใส่ก่อนโอเคตอนนี้มีประเด็นแล้วครับก็คือพอผมแกะซองหม่าล่าออกมานะครับกลิ่นมันไม่เหมือนกับหม่าล่าที่ผมเคยกินนะครับอาจเป็นเพราะมันเป็นอยู่ในแบบเสฉวนที่เขาพูดนะครับนะอาจจะเป็นแบบเนี้ยต้นตำรับจากเสฉวนนะครับอาจจะไม่เหมือนกับทางฝั่งจีนที่ผมเคยกินนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็โอเคนะเสฉวนก็น่าจะเข้ากับคนไทยดีนะครับเพราะว่ากลิ่นมันเบาอยู่นะครับนะอ่ะขอใส่วัตถุดิบที่เหลือนะครับที่เหลืออ่ะอันนี้เป็นอะไรมาดูกันปุ้มโอเคนะครับเมื่อกี้มือถือผมมันดับนะครับสงสัยแบตหมดมั้งนะครับอันนี้ผมได้ใส่แล้วนะไอที่เป็นซองๆเมื่อกี้นะครับรู้สึกจะเป็นเส้นนะคือมันเป็นเส้นเว้ยมันเส้นเป็นเส้นบุกมั้งนะครับนุ่มๆนะครับนุ่มเหนียวเหนียวนะครับนะเอามาดูกันอันนี้เขาบอกให้ใส่น้ำเลยนะแต่น่าไม่รู้ว่าใส่น้ำเท่าไหร่น่าจะถึงประมาณนี้มั้งนะครับนะเนี่ยเขาบอกเทน้ำเทน้ำข้างล่างเทน้ำข้างบนแล้วก็ปิดฝารอ10 นาทีนะครับเนี่ย 10 minute ได้ครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันระเบิด <laughs> กลัวนะครับนะแต่เอาตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้งปลอดภัยไว้ก่อนครับยิ่งมีข่าวไฟไหม้อยู่ครับเดี๋ยวเหนื่อยพ่อครับเดี๋ยวพ่อขึ้นมาดับไฟให้อีกนะครับเดี๋ยวเทน้ำแป๊บเกียร์ลงมาก่อนลงมาดิลงมาโอเคอ่ะเทน้ำดูนะครับดูนะครับ ชืบ ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเทน้ำข้างล่างนะครับแล้วก็รีบใส่เลยโอเคตอนนี้ผมเทน้ำครับเขาบอกให้รีบปิดฝาเลยนะรีบปิดฝาเลยนะครับไม่งั้นมันจะร้อนปุ๊บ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 งี้เลยนะปิดฝาเลยนะว่าปิดฝาแล้วอ่ะไงต่อไงต่ออ่ะฮัลโหลตุ้ม เชี่ยเชี่ยเชี่ยทุกคนมันมีเสียง เชี่ย เชี่ยน่ากลัวมาก ได้ยินเสียงกันไหม เดี๋ยวไม่น่าจะได้ยินจากไมค์นะเดี๋ยวเอาเป็นจากกล้องแล้วกันเนี่ยไอ้เหี้ยควันมันออกเห็นป่ะควันมันออกจริงด้วยทุกคนควันร้อน เฟี้ยวเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวอีก10 นาทีเจอกันครับเจอกันตอนผมยืนอยู่หน้าบ้านนะครับเพราะบ้านไฟไหม้ <laughs> โอเคไปละเจอกันปุ้ม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ได้ผ่านไป10 นาทีเป็นที่เรียบร้อยครับมาดูกันว่าหม่าล่าต้นตำรับเสฉวนของเราจะเหมือนหน้าตาไหมครับจะหน้าเหมือนหน้าตาไหมครับมาดูกันครับ1 2 3อุ้ยคือมันร้อนมากอู้อะไรวะเราเล่นเราเล่นเราเล่นเอ้ยมันก็โอเคมันไม่ได้แย่ครับ หรือกูใส่น้ำเยอะไปวะใช่ปะไม่หรอกมั้งมันแดงๆอ่ะเอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวผมลองเอาเนื้อสัตว์มาใส่ผมเอาเนื้อสัตว์ด้วยนะครับ นี่ครับ <coughs> เหมือนไหมเหมือนยังเหมือนยังไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ไหนลองชิมนี่ลองชิมลองชิมลองชิมนะครับลองชิม น้ำซุปแล้วกันน้ำซุปชิมน้ำซุปก่อน ชิมน้ำซุปนี่ถ้าใส่โฉนจริงๆนี่ต้องปีเลยนะต้องปีเลยนะต้องปีนะดูดูดูน้ำซุปเห็นน้ำมันไหมน้ำมันหม่าล่านะครับลองชิมดู อือหือเจือจาง <laughs> อะไรอ่ะกูใส่น้ำเยอะไปเหรอก็มันไม่มีบอกอ่ะมีบอกปะวะไอ้เหี้ยถ้ามีบอกกูแป๊กเลยนะอ่ะทุกคนลองหยุดคลิปดูมันมีบอกไหมอ่ะมันไม่มีบอกอ่ะหรือรสชาติมันเป็นอย่างนี้แล้ววะฮะเจือจาง <laughs> หรือรสชาติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่แซ่บอ่ะ <laughs> มันอร่อยไหมอร่อยนะมันมีรสชาติเสฉวนก็พอเข้าใจแต่มันควรจะแบบ มากกว่านี้ <laughs> มัน เจือจาง <laughs> ไอ้เหี้ย ร้อน โอเคอยู่โอเคอ่ะเราลอง ลองชิมอันนี้ลองชิมอันนี้ลองชิมอันนี้เส้นเส้นเส้นโอ้โหนี่เขาบอกเหนียวหนึบเลยนะเหนียวหนึบเลยนะดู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 เหนียวหนึบเลยนะเส้นหนุบหนับต้นตำรับเลยนะหนุบหนับเลยนะลองดูแล้วนะดู แข็งโป๊ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เหนียวนุ่มจริงเหนียวนุ่มจริงเอ้ยยังดียังดียังดีเส้นหนึบหนับจริงนะครับ จริง พิมรี่พายจริง นะครับให้เลยจริง จริงนะครับอันนี้จริงครับ ให้เลยจริงครับส่วนเนี้ยโม เนี่ยโมเนี่ยน้ำโมละ นะไม่ ไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกที่โชว์เลยนะครับนะ โมละเนี่ยน้ำซุปโมแล้วครับเป็นเพราะผมใส่น้ำเยอะไปปะวะผมก็ใส่ประมาณนี้นะเนี่ยประมาณที่มันให้ขึ้นคุณเห็นขีดนี่ไหมคุณเห็นขีดนี่ไหมไอ้รอยพับผมก็ใส่ประมาณนั้นนะเว้ย อันที่เกินมาเนี่ยคือเกินเพราะใส่วัตถุดิบนะผมก็ใส่ประมาณนั้นนะหรือว่าอะไรวะทำไมมันเจือจางวะ ลองนี่มันฝรั่งมันฝรั่ง โหตัวเด็ดตัวเด็ดเลยใครกินหม่าล่าไม่มีมันฝรั่งนี่อย่าเรียกว่าหม่าล่า นะเรียกว่าหมาเฝ้าบ้าน <laughs> วายลองกินดูลองกินหนึ่งสองสาม ไม่สู้ <laughs> หยอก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 โอ้โดนฟ้องเนี่ยโดนฟ้องใจเย็นครับแม่พิมพ์ใจเย็นครับแม่พิมพ์โอ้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 อย่าเพิ่งด่าโอ้โอ้ โอ้ดีดีก่อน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  อร่อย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  นะก็มันไม่ค่อยเผ็ดนะครับน่าจะเหมาะสำหรับคนไทยนะครับ แต่ส่วนตัวก็ ไม่ค่อยลื่นพิลมเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเจือจางนะครับ อ่ะก็แค่นี้แหละ มากินให้ดูกันนี้ครับไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ